วันนี้มาตกปลานะครับผมแถวแสมสารครับวันนี้ เอาละครับโดนปลาแล้ว ตัวแรก สวยงามไว้ต้น เอามา ตัวใหญ่ใหญ่ป่ะ
ใช้ได้
ใส่ตะขอ
ขอขับเลยพี่
ไปก่อนไปตะขอ
ไอ้เบี้ย โอ้ยจะขอเกี่ยวขาบอก
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวโปก เกี่ยวกระโปง
จบไหมนะ
ต่อไปกันนะ
จบไหมนะ
ระวังตัวเบ็ดระวังตัวเบ็ดหอม
เจ๊
เจ็ด
อินซี
อินซีอินซี ลบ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  เฮ้ย
ยกได้แต่ยกแก
เจ็ดเด้โอ้โหดังงามสวยงาม
ซีแวนนี่ซีแวน
ฮะ
ตีแบท
ลบลบลบ
โอ้ยเล่นสามทางไป
ขอยืมหน่อย
เฮ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็ว
มีปลายืมด้วย
เอา
เฮ้ยดูไตเลยคนพามาเนี่ย
ถือก่อนดิ
เฮ้ยถ่ายวีโออยู่ โอเค
โอเค
เอายางหมอนะ
พอแล้วเอาเดี๋ยว ไม่แกะไม่แกะ
เอาเลยเจ๋าเลยเจ๋าเลย หล่อเลยเว้ย เจ๋างาม คนแล้วครับผม ฮะ
ปลาเก๋า
เป๋า
เก๋าอะไรอ่ะ
เก๋าไม่สู้อย่างนี้นะ
ซีโอ ไปใช้สามทางนี้ได้เรื่องเลย
ติดสไลด์จะดีบางคนทั้งเหยื่อสดทั้งตะวิกทั้งกิ๊กไม่เห็นนะ
มา เฮ้ยมันดึงมุดเปล่าอย่างเงี้ย
เก๋า
เหรอ เก๋าใหญ่วะ
เก๋าใหญ่
เก๋าใหญ่
20อ่ะ
ไม่ใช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 ่
โอ้ยมา
ค่อยมา
ต้องใช้นั่นเฮ้ยไอ
ไม่ถนัดไม่ถนัด
เฮ้ยโอ๊ต
เดี๋ยวอันนี้มา ฮะ
ยกเลยก็ได้เนี่ย
มันนิดเดียวเองแหละ
นิดเดียวเหรอ
เจ็บแค่เดี๋ยวหลุด
ขาดก็มึงเนี่ยแหละ
ไม่เกี่ยวเลยแหละ
เดี๋ยวปาก
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
เสียวโดนหน้า
เดี๋ยวไอ้สวิงไม่มีเหรอ ไม่ได้
ได้นะ
ตุ้ยไปห้อย
ติดปากหน่อยนึงน่ะ เกี่ยวปากเกี่ยวปาก
เฮ้ยอย่าย้อน <laughs>
จะ
เฮ้ยย้อนจะย้อนดิ เฮ้ยกูว่ามันไม่รอดแล้วล่ะ
เฮ้ยจะหลุดแล้ว
ค่อยๆดิค่อยค่อยดิไอ้เหี้ย
เอามาใกล้ๆอ่ะ จับเลยเดี๋ยวมือจับ
จับยกมาเลย จับยกมาเลย เฮ้ยไปไหนอะปล่อยเอ็นดิปล่อยเอ็นดิปล่อยเอ็น
จับยัง
เออ โอ้ ไม่ได้อะไรกันไปโอ้ย
โอ้ยก็ไปเก็บมา บาร์บีคิวนี่นะ
ชิบหาย
วางยาวางยา
เอาถือ
อืม
ดิ
ฮะไม่ถือไม่ถือ
ถือดิถ่ายให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ใช่อินทรีอายเขามันต้องอินทรี
โอ้โหถือดิดูตัวขนาดนี้ถือก่อน
เอาแล้วชั่วโมงเนี่ย
โอ้โหดูดิ เนี่ยตัวเล็กที่ไหนอะ
มึงถ่ายปลาถ่ายหน้ากูเนี่ย
ถ่ายปลาหน่อยได้ไง
แค่โยนแค่โยนไม่ต้องทำอะไรเลยแค่โยน กลัวกล้อง แล้ว
ฮะไปแล้ว
อะไรวะ ปลากลัวกล้อง
ไหลขึ้นไม่ได้
โน่น อยู่ข้างๆเรือโน่น เหรอ
ใช่ ขึ้นหน้าพี่ ไปไม่มีแล้วขึ้น เกียร์แม่งมาไม่กลัวไม่ยก
ไหลเร็วเนี่ย
ได้กุ้งอาจจะลดในวันนี้
ช้าช้าช้า มันวิ่งมั่งเพราะมันตามมันเยอะ มาแล้วเต็มแล้ว
โอ้เป็นไงตุ้ย สวยงาม
เพลิน ทิ้งสมองมันกินได้ไหมผมก็ต้องกินนะ
เจนมันทิ้งอ่ะ
โอ้ย
ลองดูดิ
หายาก
ผมอยากลอง
ลองมาล่ะ หรือแย่งเขาเปล่า
ต้องจัดแล้ว
โอเคครับผม
เอาพี่โอนะ เอาละครับ เป็นไงอ่ะ
เพราะมันไม่ได้สลิง
สองอ่ะ
ผมไม่มีมันต้อง ต่อไป
ที่เดียวกันต้นเลยดีกว่า
สอง
โอ้
ย่ำมาย่ำมาย่ำมาย่ำ
เหรอ
มาย่ำ ตัวเริ่มเลยแค่ตัวเป็นโลอ่ะ
เหรอ
เป็นโลอ่ะ
ถามหาปลามีพิษอยู่
เหรอ
ลงเนี่ยเราไม่เอาขันลง
เอา
จะหรอ
ลอยจริงเลย
เฮ้ยผมรอกินนะ
8 ตัว 8 ตัว สายทั้งหลายไป
เออปลาพลวง
สายมาทางนี้
ครับผมจบทริปนี้เรียบร้อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวได้ปลารวมกันแล้วครับ ได้อินทรีมาตัวหนึ่งแล้วก็ได้อะไรตัวนะ
ฉลาม
ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ย่ำสวาย
ย่ำได้ย่ำมาครับผมผลงานสวยงามเดี๋ยวไงก็มีในรูปในคลิปนะครับผม
ภาคกลาง
โอเคครับ จบคลิปนี้เรียบร้อยครับดูหัวเซิงหน่อยวันนี้ ลุยเละเทะเลยโอ้ขึ้นสูงมาก แต่ก็ยังได้ปลาอยู่นะโอเคครับผมสวัสดีครับ